คือรัชกาลที่สี่เนี่ยเราเริ่มที่จะเห็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับการเสียดินแดนส่วนนอกใช่ไหมคือมันเริ่มมีปัญหาเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงประมาณ สองพันสี่ร้อย ต้นๆนะ สองพันสี่ร้อยสอง เป็นต้นมาเนี่ยเริ่มมีปัญหากับฝรั่งเศสและเพราะว่าฝรั่งเศสเขาเข้าไปอยู่ในเวียดนามแล้วเขาก็พยายามเรียกร้องดินแดนของทั้งกัมพูชา แล้วก็ดินแดนเวียดนามแล้วก็ดินแดนลาวบางส่วนนิดๆนะครับที่ที่เขาเรียกร้องว่ามันเป็นอาณานิคมของเขาเพราะเขาได้เวียดนามเพราะฉะนั้นพื้นที่นี้มันเคยเป็นของใครมาก่อนฝรั่งเศสก็จะอ้างสิทธิ์ไปเรื่อยๆ
เพราะทั้งๆที่กัมพูชายังส่งเครื่องราชบรรณาการให้สยาม แต่อีกทางหนึ่งกลับไปทำสัญญายอมอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศส จนทำให้สยามและฝรั่งเศสต้องทำความตกลงกันว่า กัมพูชาจะอยู่ในการปกครองของใคร เป็นสนธิสัญญาระหว่างประเทศสยามกับฝรั่งเศส เกี่ยวกับสถานภาพแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา ทำณกรุงปารีสณวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบ ความว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้ากรุงสยาม และพระบาทสมเด็จพระเจ้าแอมเปอเรอร์กรุงฝรั่งเศส มีความปรารถนาให้ตกลงกันว่าด้วยเมืองไทยเมืองเขมร ได้ตกลงทำหนังสือสัญญากันตามว่านี้ ข้อหนึ่ง ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้ากรุงสยามยอมความป้องกัน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าเอ็มเปอเรอร์กรุงฝรั่งเศสได้ป้องกันเมืองเขมร ซึ่งคำว่ายอมป้องกันนี้มีความหมายว่า สยามยอมรับอำนาจของฝรั่งเศสเหนือกัมพูชา อีกความหมายหนึ่งก็คือ สยามยอมยกดินแดนเขมรส่วนนอกให้ฝรั่งเศสนั่นเอง